คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมแจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์นะครับวันนี้เรามาเจอกันในวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 เนี่ยวันนี้โปรแกรมฟุตบอลไม่ได้อัดแน่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยให้เราได้ลุ้นให้เราได้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็น พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมันลาลีกาสเปนหรือแม้กระทั่งไทยลีกก็จะมี 1 คู่ให้เราได้ลุ้นให้เราได้เชียร์กันนะครับก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์นะครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์สำหรับวันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์กันคู่ลาลีกาสเปนคู่ระหว่างริวมายอร์ก้านะครับเจอกับบาเลนเซียสำหรับคนที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากคู่ที่ผมวิเคราะห์คู่อื่นนะครับสามารถกดเข้ามารับได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ช่องบอลทูเดย์ไลฟ์หรือจะ @JD91 เนี่ยเข้ามากันในกลุ่มกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับริวมายอร์ก้านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของค้างคาวบาเลนเซียซึ่งวันนี้นะครับเรทราคาเนี่ยเป็นริวมายอร์ก้านะครับเป็นต่อ 0.5 ซึ่งฟอร์มโดยรวมของ 2 นัดล่าสุดเนี่ยของ 2 ทีมเลยนะครับเป็นฝั่งริวมายอร์ก้านะครับ5นัดหลังสุดชนะได้เพียงแค่นัดเดียวแพ้ไป 2 เสมอ 2 ชนะ 1 สวนทางกับฝั่งบาเลนเซียมากครับว่า 5 นัดหลังสุดเนี่ยของบาเลนเซียนะครับยังไม่แพ้ใครเลยแล้ว 2 นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดแม้ว่าอันดับตารางนะครับริวมายอร์ก้าเนี่ยจะถือว่าดีกว่าเลยเพราะว่าอยู่อันดับ 8 ส่วนบาเลนเซียเนี่ยอยู่ในโซนตกชั้นซึ่งอยู่ในอันดับ 18 เลยทีเดียวซึ่งถ้าเรามองอันดับตารางเนี่ยมายอร์ก้าเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบแน่นอนครับแต่ครับสถิติ head to head เนี่ยทั้ง 2 ทีมเจอกันมานะครับเรียกได้ว่าสลับกันแพ้สลับกันชนะซะส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่นะครับจะออกไปทางเสมอซึ่งวันนี้นะครับเรทราคาเนี่ยเป็นมายอร์ก้าต่อ 0.5 ผมมองว่าบาเลนเซียนะครับช่วงนี้นะแม้ว่าอันดับเนี่ยจะอยู่ท้ายไปหน่อยแต่ผลงานโดยรวม 5 นัดหลังสุดเนี่ยถือว่ากำลังกลับมาสู่ในฟอร์มที่ดีแล้ววันนี้ผมมองว่าไม่น่าจะแพ้เจ้าบ้านอย่างมายอร์ก้านะครับมีโอกาสจบลงเอยด้วยการเสมอ1-1นะครับแบ่งแต้มกันไปซึ่งผมมองว่ามายอร์ก้าเขาอยู่ในช่วงฟอร์มที่ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่สวนทางกับฝั่งบาเลนเซียวันนี้นะครับเจอกันครึ่งทางโอกาสจบเสมอมีสูงกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากรับแนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากคู่นี้นะครับคู่อื่นเราก็มีแนวทางในกลุ่มให้เราได้ติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เข้ามาแล้วเจอกันในกลุ่มครับวันนี้1ตัวชัวร์หน้าช่องนะครับยกให้กับบาเลนเซียมีดีแน่นอนให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์